สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอืมต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนเอ่ยที่สาวนกได้มาอ่าถ่ายพอเท่าจันตอนเช้าเนาะฮ่าทางนี้จะให้อีลูกแมวมีจะให้อีลูกหนึ่งเขาหน่อไม้เห็นของกินอืมอันนี้มันควากบงนี่หน่อไม้อันแมวเฮ็ดโอ้ละต้มก็อ่อนเลยสาวนกก็โอ้เมื่อคืนนี้ก็หาลูกจอมขุดหน่อไม้จนน่าดึกเนาะเอิ้นหานางเอกขึ้นไปซอยก็บ่ไปมีแต่ลูกจอมไปอู้แมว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  <coughs> อึบ <coughs> เห็นลูกมาเห็นอันค้างฮอดเขาไว้เห็นก็กวดเด้แมวมีน่ะกวดอันกวดคือเฮือนโอ้มาเบิ่งสติกกันสติกหากะลุก <coughs> ปัดโธ่เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะต้มกาแฟอู้สติ๊กเปิดเพลงปิดเพลงให้เอ้ยนกเด้บุญรอดตื่นแล้วนี่น้องซะเขาเปิดเพลงอยู่ซะเออเขาเบิ่งการ์ตูนอยู่หึง ไอ้บุญหลอดเบิ่งการ์ตูนเนาะ บุญหลอดเอ้ย จอมลุกแล้วบ่ หลับยังบ่ลุกเทื่อ ตื่นสวยเนาะ แม่ก็ยังบ่ลุกเทื่อ แม่ก็บ่ลุก ลูกก็บ่ลุก
น้องก็บ่ได้ลุกกำลังลุกเช้าเนี่ยเข้าก็บ่ได้นึ่งสัก
เอ้ย บ่ได้นึ่งข้าวเทื่อเทื่อ
น้องก็กินกาแฟกัน
เออ กินกาแฟให้มันอันเซาง่วงก่อนนี่
อืมกินกาแฟล่ะคันนึ่งข้าว
เออ เอ้ยนกซะว่านึ่งข้าวก่อนจังมากินเมียง เอ้ยนกน่ะ สาวลีเอ่อสาวติ๊กซะว่ากินกาแฟก่อนนึ่งข้าวเออ
อืมกินกาแฟก้อนหนึ่งข้าวบ่นึ่งล้างหม้อ
เออ เอ้ยเก็บเมียนล้างไว้ โอ้เฮินอันเฮินเบิ่งการ์ตูนอู้เปิดเพลงได้ไอ้บุญรอดเนี่ย ไปทางอื่นก่อนกว่า ไปทางอื่นก่อนอ่าได้เว้าเสียงอัน ประกบกับเสียงเพลงบ่ให้มันอันติดลิขสิทธิ์หั้นน่ะ เออ เดี๋ยวนี้ลิ้นเลื่อนผู้เดียวเป็นแล้วเด้ โทรศัพท์แม่นแบตดับได้ก็บ่ได้ ให้แล้วแหละ อืม เอ๊ะกกอันนี้น่ะยังบ่ออกเห็ดแคนฮะ อยากกินอันออกเห็ดแคนน่ะ มีกกใหม่มักฮ้อก่อนเนาะ <coughs> หัวขิงไข่ มักตอง มันเลิกเน่าแล้วเนาะ <coughs> อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นมักหยังเกาะมักอัน มักอันอิหยังเกาะส้มกระท้อนสิบ่ เอาไปอันเฮ็ดดองเนาะ ดองมักตอง อืม เหม็นเน่าเลย มันคงว่ามันหลายเนาะล้นหลายจนน่ะเน่ากองนี้ อืมอยู่นี้ก็เลยมีมากเมี่ยงทุกคน รุ่นอยู่หันเนาะ บุญยงเอาไปกินมักนึงเอาไปกินจนน่ะไข่เลย กินมากอันนั้นมือแรงมาไข่ จักแม่นมากเมี่ยงเอาให้เราเบิ่งเขาก็บ่ฮู้นะ มันเขาเคยกินอยู่ในป่านี่หรือว่าสะมันเป็นตาน่าแซ่บเรากินนี่แต่อันบ่าวบุญนำไป จับเปลือกมันออกมาก็ยังว่าอู้เป็นตาน่าแซ่บ เห็นเปลือกมัน อืม เฮ้ออันห่มผ้างอย่างนั้นก็บ่ได้ไปแปลงแฮะ <coughs> ไอ้บุญรอดเปิดเพลง สติ๊กกำลังห้วยลังบวงแล้วสติ๊กก็ได้ อืมให้น้ำไหลลงมาทางนี้เนาะ ไก่ก็ ออกคอกดีขนาด
นี่นี่มันนั่นน่ะมามานะ
อืม <coughs> ไป ตัวนี้เรา จะได้ก้นห้องได้วะ ก้นอันนี้เนี่ย เขาอันผสมปูนเนี้ยเนาะมันรัดดีนะ ในก้นบักยากๆเลยเนี่ย ก้นห้องทางอันเฮือนแม่เฮามีนี่เอา เอ๊ะน้ำคือว่าเงี่ยงลงทางนี้เนาะได้ก้นทางนี้บ่ ก้นทางอันเฮือนเฮาเฮาจัน เฮาเฮาจันได้กินข้าวแล้วติ อืมเฮือนปรุงข้าวออกไปแล้ว น่าจะได้กินแล้วเนาะ ฮู้จักไปอาบน้ำไปใส่ห้องน้ำมุนแล้วก็ ยังแต่ยายแพทย์ <laughs> เฮาจันเฮ ไปเข้าห้องน้ำหุ่นแล้วฮู้จักเขา อืมเนาะ บ่หิมกระป๋องหิมหยังลงนี้กินอิ่มแล้วก็หิมสะเบิ่งนี่น่ะ เออสาแล้วว่าบ่ฮู้จัก รักษาความสะอาดเสื้อหอเสื้อเฮือนตัวเองให้โอ บอกว่าได้ก็บ่ฟังเนาะ บอกก็เฮ็ดแต่ตอนเฮาบอกทุกคนเอ้ย คือว่าในเฮางม เขาแต่งกินบ่ได้เฮาก็แล่นมาบอกมันก็ บ่ร้อนเนาะ เขาก็เฮ็ดแต่ตอนเฮาบอก คันเฮาบอกเฮาปิ้นหลังออกมาเขาก็โยนซะคือเก่าหั่นน่ะ ฮ่าอ๋อจังซั่นเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี